ดูเรื่องของแวดวงการศึกษากันนะครับเลขาธิการสพฐกำชับเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเรื่องการรับนักเรียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะต้องไม่มีเรื่องร้องเรียนอย่างเด็ดขาดและพร้อมย้ำว่าเด็กทุกคนต้องมีที่เรียน นายกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าได้มอบนโยบายให้แก่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทิศทางการดำเนินงานของสพฐ.จะเน้นเรื่องการพัฒนาการศึกษาสู่อาเซียนการศึกษาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้การเพิ่มคะแนนทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต รวมถึงจะเน้นในการพัฒนาครูและผู้บริหารเพื่อให้มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำให้เรื่องของการรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าห้ามมีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดต้องโปร่งใสชัดเจนและหากประกาศที่นั่งเรียนครบแล้วแต่เด็กยังไม่มีที่เรียนจะต้องสร้างความเข้าใจโดยแนะนำให้เด็กไปเรียนสายอาชีพหรือให้ไปเรียนกับโรงเรียนคู่ขนานของโรงเรียนดังแทนเพื่อให้เด็กนั้นได้มีที่เรียนครบทุกคน